สวัสดีครับผมเบจคนเดินป่านะครับวันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆเนี่ยไปสำรวจเพิงหินนะครับที่มีคนอยู่นะครับผมเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยพ่อผมบอกนะครับพ่อผมเนี่ยขึ้นมาหาผักบนเขานะครับแล้วเจอคนนะครับเป็นผู้หญิงผมยาวแล้วก็มีลูกชายด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะพาพี่ๆเนี่ยมาพิสูจน์ดูนะครับว่าเป็นอย่างที่พ่อผมบอกเปล่านะครับพ่อผมบอกว่าให้เดินตามเส้นทางน้ำนะครับให้เดินตามไปนะครับผมเดินไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีเพลิงหินนะครับ คือตอนนี้เนี่ยยุงเยอะมากเลยนะครับพี่ๆนี่เลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาแล้วนะครับนี่ ผมต้องบอกพี่ๆเลยนะครับว่ายุงเนี่ยเยอะมากเลยนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปต่อเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับโอเคพี่เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปต่อเลยครับผมไป นี่เลยนะครับพี่ๆนะเพราะผมบอกว่าให้เดิน เส้นนี้ไปเลยนะครับผม โอ้ยยุงเยอะมาก มันจะเป็นเพลิงหินนะครับเราเนี่ยสามารถเข้าไปอยู่ได้แล้วก็เข้าไปหลบฝนได้นะครับผม เดี๋ยวผมต้องหาดูเพลิงหินนะครับผม มันจะเป็นแบบหินก้อนใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้นะครับว่ามันอยู่ไหน ก็ต้องมาหาดูนะครับผมว่าผมเนี่ยจะจะจะหาเจอเปล่านะครับ ป่าที่นี้เนี่ยอุดมสมบูรณ์ เมื่อกี้เหมือนผมได้ยินเสียง คนเหยียบไม้นะ พ่อผมบอกว่ามัน ไม่ใช่ คนป่านะครับมันเป็นคนนะครับผม คนไม่มีบ้านอยู่นะครับ หรือว่าผมจะมาเลยแล้ววะ นี่ก็เป็นหินก้อนใหญ่นะ แต่ว่ามันพ่อผมบอกว่ามันเป็นเพลิงหิน แต่มันไม่ใช่ถ้ำนะครับ หรือว่าตรงนี้วะ ไม่น่าใช่นะครับ เพราะว่ามันรูเล็กกระตีนนึง อ๋ออึ๊บ เฮ้ย ตอนนี้ผมเนี่ยขึ้นมาอยู่บนเขาแล้ว คือ ครั้งนู้นจะเป็นตีนเขานะครับ พ่อผมก็บอกนะครับว่าไม่ค่อยไกลมากนะ รู้เปล่าวะ เฮ้ยทำอะไรไม่รู้ ทำอะไรวะ ไม่ใช่นะ ทีแรกพ่อผมเนี่ยก็จะพามานะครับแต่ว่าพ่อผมเนี่ย ติดธุระต้องไปทำงานนะ เลยพ่อเลยผมเนี่ยมาคนเดียวนะครับผม นี่ ตอนนี้ผมอยู่ ตรงนี้นะครับเป็นย้อยเขาแล้วนะ นี่เลยนะครับผม บางทีเราเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงหมาเสียงมอไซค์นะครับเพราะว่าเราอยู่บนเขาเนี่ยเราได้ยินชัดเจนนะ ข้างล่างนู่นน่ะเป็นเขา ตอนนี้ผมเนี่ย ปีนเขามาจะได้หนึ่งลูกแล้วนะ โห ป่าที่นี้เนี่ยอืม เขียวมากเลย โอเคครับพี่เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปต่อเลยนะครับผม พี่ๆครับ ตอนนี้เนี่ย ผมเดินได้ไกลแล้วนะครับผม ผมยังไม่เจอถ้ำที่พ่อผมบอกเลยนะครับต้องบอกพี่ๆเลย เหมือนผมได้ยินเสียงใครฟันอะไรสักอย่างนะครับผม เหมือนมีคนฟันไม้นะครับ โอ้ เมื่อกี้นะเหมือนผมได้ยินคนฟันไม้ด้านล่างนะครับผม เมื่อกี้ผมก็เพิ่งเดินผ่านมาเองนะครับ นะพี่ได้ยินไหม โหป่าที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะลึกเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลงไปดูนะครับ เมื่อกี้พี่ได้ยินกันไหม เหมือนมันมีเสียงฟันไม้นะ ดูดิพี่ๆป่ายังสวยเลยอะ เฮ้ย แล้วเหมือนมีคนฟันไม้ด้านล่างนะครับผม โหเราต้องเดินระมัดระวังนะเพราะว่าตรงไอ้นี้เนี่ย คือ มันลื่นนะครับผม เมื่อกี้เหมือนผมได้ยินเสียงคนฟันอะไรสักอย่างนะข้างล่างเนี่ย นะ ดู อุ๊ย เหมือนมีคนอยู่ พี่เจอไหม เหมือนมีคนอยู่จริงๆด้วยครับ ป้าครับ ใช่คนป่าไหม ไม่ตอบผมเลยอะ ป้าอยู่กันกี่คนอะ นี่นะเพลิงหินที่พ่อผมบอก โหแล้วมันอยู่กันได้ไงวะเนี่ยยุงก็เยอะนะครับ อยู่กันกี่คนครับผม มันปิดหน้าปิดตานะ ป้า ป้าครับ ป้าครับ แล้วมันอยู่กันได้ไงวะเนี่ย ยุงก็เยอะนะ หืมแล้วขอหาอะไรกินน่ะ ผมมาดีนะครับผม มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ยุงเยอะมาก เหมือนมันจะหลบผมอ่ะเออ พี่ๆดูดิ เหมือนคนไม่มีบ้านอยู่อ่ะ ป้ามีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ คุยกับผมหน่อยดิป้า เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นผมมาดีครับ มันเอาหินเคลี้ยงผม มันเอาหินเนี่ยเฟี้ยงผมนะครับผม ใจเย็นครับป้า เป็น ผู้หญิงนะครับผมยาวแล้วก็เหมือนมีเด็กนะครับทุกคน ผมถามอะไรเขาก็ไม่ตอบผมเลยนะครับ โห แล้วมันอยู่กันได้ไงวะเนี่ยยุงก็เยอะ เดี๋ยวผมจะลองไปดูอีกมุมหนึ่งดิว่ามองเห็นปะ ผมไม่เจอหน้ามันเลยอะ รื่น สวัสดีครับ ใจเย็นดีครับ อยู่กันกี่คนนะป้า น่าจะใช่นะครับตรงนี้ที่พ่อผมบอก มีหินก้อนใหญ่ๆนะทุกคนนี่ แล้วในถ้ำเนี่ยสามารถเข้าไปอยู่ได้นะครับหลบฝนได้นะครับผม นี่ เจอเต็มๆเป็นคนนะครับ นี่ ป้าอยู่ที่นี่นานยังครับ นานแล้วนะเขาบอกอืม เป็นคำเดียวอืมนะครับ ผมอยากจะเข้าไปถ่ายใกล้อ่ะ เอ้ย มันไม่ให้ผมเข้าไปใกล้ๆนะครับผม ป้ามีอะไรผมช่วยไหม พูดได้ไหมครับ ทุกคนเอาไงดีแล้วดูป่าดิ แล้วทำไมเขาต้องมาอยู่ตรงนี้ด้วยอะ ทำไมป้าต้องมาอยู่ในป่าด้วยอะครับผม ฮะ เออผมเหมือนคนบ้า คุยอยู่คนเดียว ผมถามก็ไม่ตอบอะไรผมเลย เดี๋ยว ป้า อุ๊ย ใจเย็นดิ ผมมาดีนะครับผม ป้ามีอะไรให้ผมช่วยไหมอ่ะ
อืม
เมื่อกี้เขาเหมือนเขาใส่หัวเลยอะ ทำไมถึงป้ามาอยู่ในป่าครับ นี่นะพี่ๆดูถ้ำดิ มันไม่ใช่ถ้ำดิ มันคือเพลิงหินนะเฮ้ย เหมือนแกเขาจะไม่ให้ผมยุ่งนะ เอาไงดีทุกคน แต่ว่าเขาเขาเหมือนจะทำร้ายแต่ก็ไม่ทำร้ายผมนะครับผม แล้วก็ดูดิ โอ้ยุงเยอะมากเลย เดี๋ยวผมจะถ่ายดู เฮ้ย โอ้ยุงนี่เต็ม เอาไงดีครับพี่ๆ จะให้ผมเข้าไปหาเลยไหม กลัวว่าผมเข้าไปแล้วมันจะทำร้ายผมนะ แค่นี้มันก็เอาหินไล่โยนผมแล้วอะ ออกมาหาผมหน่อยได้ไหมครับ โอ้ เฮ้ยเฮ้ย เอาไงดีครับพี่พี่ ผมว่าผมถอยก่อนดีไหม รอบหน้าค่อยมาใหม่นะครับผมรู้แล้วว่ามันอยู่ไหน ใจเย็นครับ ใจเย็นนะครับผม ผมว่ารอบหน้าผมต้องมาใหม่นะครับผมรู้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหน นะตรงนี้เลย เมื่อกี้นะผมเดินเลยเฉยเลยผมไม่ทันสังเกตนะครับผม โอเคครับพี่ นะผมรู้แล้วมันอยู่นี่ แล้วถุงปุ๋ยอะไรวะเนี่ย อาจจะเป็นพวกเสื้อผงเสื้อผ้ามานะ เออพี่เหมือนเสื้อผ้าเลยนะแต่ว่าผมจะไม่ยุ่งกับของมันดีกว่านะครับผม เฮ้ย เหมือนมันจะแอบมองโยนผมนะ เฮ้ย มันแอบมองผมอะ เฮ้ย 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 พี่ มันเอาหินโยนผมนะ มันออกมาแล้วนะทุกคน อุ้ย เกือบโดนผมละ โอ้ เฮ้ย ใจเย็นดิครับ มันออกมาแล้วนะเหมือนจะเป็นเด็กนะทุกคน เจอไหม อุ้ย เราว่าเราถอยกันก่อนดีกว่า โอเคพี่รอบหน้าเดี๋ยวผมจะมาใหม่นะ รอบนี้ผมรู้แล้วมันอยู่ไหน ผมเมื่อกี้มันเอาหินไล่โยนผมใหญ่เลยอะ ก็โอเคครับพี่ถ้าชอบคลิปนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับผมรอบหน้าเดี๋ยวผมจะเอา แบบของอาหารมาให้มันนะครับผมนะน่าจะเป็นคนนะครับผม ไม่ใช่ผีหรือคนป่าแน่นอนเป็นคนนะครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์แหละ พี่ๆดูได้เลย ก็โอเคพี่เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม